สวัสดีค่ะ พวกเราจากช่องดูก่อนไหมค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำ reaction ตัว Official Trailer ของซีรีส์ Pit Babe The Series นะคะ
ซีซั่นสองปะ
ถูกเป็นซีซั่นสองแล้ว
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นประมาณไหน เพราะว่ามันก็เป็น trailer สั้นๆเนาะประมาณสองนาที
ใช่เดี๋ยวเรามาอธิบายทีหลังเนาะหรือเดากันทีหลังนั่นเองไป
พี่จะรับแหวนวงนี้ไว้ได้ไหมครับ
มาม่าจะแต่งกับป๊า
แฟนเด็กของพี่มันไม่เร้าใจแล้วผมก็ต้องถอดแหวนออกมาเที่ยวเลยแฟนตัวเร้าใจตลอดเวลาแต่คนเราเนี่ยมันก็ต้องหาอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจโหวต
ชาลีปล่อยผมรู้ว่าพี่มีเหตุผลแต่ผมก็มีสิทธิ์จะโกรธผมเป็นแฟนพี่นะ
โหด
จริงปะเนี่ย
แกเราแกเราได้เห็นน้องในเวอร์ใหม่วะ
ก็ใช่ไง
เป็นแฟนกันก็ต้องเชื่อใจกันทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
สิน้องเป็นลูกหมา
ผมก็แค่อยากเป็นคนที่ลุงพูดด้วยได้ทุกเรื่อง
ผมเห็นอนาคตนี้มาแล้ว
เรื่องใหญ่ขนาดนี้แกไม่คิดจะบอกฉันสักคำเลยเหรอ
ตายตายตาย
ปล่อยเหรอ
ถ้าเราสร้างทักษะพิเศษเหล่านี้ให้คนของเราได้
มันคือการวิวัฒน์ของพลังในตัวของเจฟ
ทั้งการสะกดจิต อ่านใจ
หมายความว่าถ้าคนที่เจฟเห็นในเซนส์เจ็บ เจฟก็จะเจ็บด้วย
เราจะสร้างอาณาจักรใหม่
แล้วถ้าคนคนนั้นตายล่ะ เจฟก็มีสิทธิ์
ผมไม่อยากตาย
งั้นทางเดียวที่เรามีก็คือยาสลายทักษะ ผมชอบกลิ่นนี้เวลาอยู่บนตัวคุณ เวก็สูบบุหรี่ใช่ไหม นี่ต้องให้ผมบอกคุณอีกกี่ครั้งว่าเลิกเห็นผมเป็นคนตายสักที
โอ้มา
เลิกนิสัยลังเลได้แล้ว ช่วยชัดเจนไหมคุณคืออะไรได้ปะ
คู่ที่สี่ละ
อกหักจนคุณพีทเหรอหรือแค่แอบรักเขาข้างเดียวอยู่
คู่ที่ห้า
ทำไมคุณต้องทำตัวเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกวะเราอยู่ด้วยกันนะเว้ย
พี่ไม่ได้ชอบวินนี่จริงๆใช่ไหมครับ จะเรื่องแข่งรถหรือเรื่องพี่เบบกูก็ชนะมึงหมด
มึงฟังกูนะเว้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมึงห้ามแพ้ไอเด็กห่าวิลลี่เด็ดขาด
ชาลีถ้ามึงจะขับรถตามใจตัวเองไม่สนใจแผนที่คุยกันไว้แบบนี้เนี่ยไม่ต้องมีกูไปกับตันทีมก็ได้มั้ง X Hunter เราเล่นกันเป็นทีมนะเว้ย
ชาลี
เชื่อผมเถอะว่าเราแยกกันอยู่อ่ะน่าจะดีกับเราทั้งคู่มากกว่าดันทุรังอ่ะ
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับพวกเราทุกคน เป็นยังไงบ้างเหมือนได้ร่างกายใหม่เลย
ว้าวอะไรวะ
การแข่งรถคือความฝันแต่ชาลีคือชีวิตของกู
สองพฤษภา
มาแล้วนี่
ใช่จะมาแล้ว
เฮ้ย
ซูนหนึ่งพฤษภาวันแรงงานสองพฤษภาวันศุกร์
เออ วันศุกร์เลยก็คือซีรีส์นี้ on เลยว่างั้น ตายแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้ว
อ่า น่าดูนะ
น่าดูมาก แล้วนี่อยากจะบอกเลยว่าดูซีซีรีส์ อ่าซีซั่นแรกมาแล้วมันก็คือการ
อืม
ก็มันจะเป็นเหมือนต่างคนต่างมีพลังเนาะ เราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาเรียกยังไงของแบบ
อืม
เขาเรียกว่านะอะไรฟ้าฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
อันฟา
เอออันนี้ฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าพอมาซีซั่นเนี้ยมันทำให้เราเห็นอีกมุมหนึ่งว่ามันจะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคน
อืม
เลย
อืม
อย่างเช่นมันมีตัวละครเข้ามาให้ทำให้ อ่าเบฟเปลี่ยนไป
อืม
แล้วชาลีไม่ไว้ใจแล้ว แล้วมันก็
ก็ดูเหมือนเขามีคนอื่นเลยนะ
อืมเขามีคนอื่นเลยก็หมายถึงว่าถึงจะมีคนรักก็จริงแต่ร่างกายก็ยังกับคนอื่นได้
ใช่ไหม อืม อืม
โอ้ my god แล้วก็ตอนแรกที่ฉันดูซีซั่นแรกนะ ฉันบอกเลยว่าฉันผิดโพมาตลอด
<laughs>
แล้วฉันเพิ่งมา อ๋อ คนนี้คือหมาเด็ก ก็คือเป็นผัวเด็กนั่นเอง ส่วนคนนี้คือเมียเมีย ก็คือเป็นผัวเด็กนั่นแหละ
ก็เขาเป็นเจ้าของวลีอะไรนะว่าพระเอกกับผัวพระเอกอ่ะ
เออ ในช่วงช่วงช่วงหนึ่งใช่ไหมของซีซั่นแรก
เขาเป็นเจ้าของวลีเนี่ย
อุ้ยมึงแต่แต่ซีซั่นเนี้ยฉันคิดว่ามันน่าจะเจ้มจนมากเพราะว่า
อืม
เพราะว่า เอาจริงๆนะฉันตอนนี้ฉันเริ่มฉันเริ่มงงกับพี่คนที่แสดงกับพี่นัทแล้วเพราะว่าซีซั่นแรกเขาตาย
อืม
ฉันเลยอยากจะรู้ว่า อีบอสคนนั้นน่ะ ไปเอาอะไรเขามาทำให้เขาได้ฟื้นขึ้นมา
อ่ะเพราะมันดูเป็นแนววิทยาศาสตร์อยู่เหมือนกันนะเป็นแนวแบบ
ใช่แล้วก็
หลายๆอย่างมีทั้งเทคโนโลยีมีทั้งพลังเหนือธรรมชาติมีวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้อง
อืม อืม ใช่แล้วประเด็นก็คือ
อืม
เอ่อคนที่อยู่กับพี่อ่าพี่พลใช่ป่ะก็
อืม
ถ้าเห็นอนาคตไปแล้วอ่ะถ้าคนนั้นเจ็บพี่พลก็เจ็บ
อืม
หมายถึงว่าพลังตัวเองก็คือทำให้ตัวเอง เห็นคนอื่นเจ็บก็จริงแต่ถ้าเห็นเขาตัวเองก็เจ็บแต่ถ้าเห็นคำว่าเขาตายตัวเองก็ต้องตาย แล้วฉันพีคสุดๆเพราะว่าพี่สายลับเขาไม่มีพลังเว้ยเขาเป็นคนปกติ
อืม อืม
แล้วเขาได้สมมติว่าเขาโดนเอาอะไรเข้าไปในตัวเขาได้ร่างกายใหม่อ่ะเขาคือใคร
เขาอาจจะมีพลังแต่ยังไม่รู้ว่าพลังเขาคืออะไร
เออแล้วทำให้ฉันว้าว
อืม
<laughs> ตอนเนี้ย แล้วฉันก็งงเพราะว่าแต่ละคนอะดูเหมือนจะมีพลังทุกอย่าง แล้วแม้กระทั่งที่เป็นแบบเคยเป็นเพื่อนของบีฟมาก่อน ที่เป็นนักแข่งอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่สายลับก็คือเขา
อืม
เขาเป็นหัวหน้าของของอันเนี้ยนักแข่งรถอ่าค่ายนี้เนาะ แล้วสมมติว่าชาลีอ่ะ
อืม
ไม่ทำตามในกฎที่เขาสั่งอ่ะก็ไม่จำนับถือฉันเป็นหัวหน้าแล้วอะไรเงี้ยแล้วชาลีก็คือแบบไม่รู้ว่าอารมณ์โกรธเพราะความหึงหวงหรือว่ายังไงหรือเอาความชนะความแค้นจากมีตัวละครใหม่เข้ามาก็คือคนนั้นไม่รู้ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรเนาะ
เหมือนเข้ามายุ่งกับความสัมพันธ์ของสองคนนี้อ่ะ
ถูกต้องเพราะแต่ก่อนเพราะแต่ก่อนมันจะเป็นคู่คนคู่อีกคนนึงที่เป็นที่เขาดิฟรถอะที่หมุนอ้อมเออแต่ก่อนมันจะเป็นคู่นั้นคือมันจะเป็นนักแข่งเหมือนสองสองฝั่งแย่งกัน
อืม
นั่นแหละจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนั่นแหละ อุ้ยแต่ว่าฉันฉันฉันลุ้นว่ะแล้วฉันก็อยากดูฉันอยากดูมากฉันรู้สึกว่ามันว้าว
น่าดูมาก
ตรงที่มันจะมีเขาเรียกว่าเหนือเหนือเหนือมนุษย์อะ
อืม
เรียกได้ว่าเหนือมนุษย์เลยเพราะว่ามันมีต่างต่างคนต่างจะมีพลังแล้วก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาให้คนเนี้ยจากเป็นคนปกติแล้วก็จะกลายมาเป็นที่ตัวเองต้องมีพลังหรือพลังอะไรอีกก็นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วฉันก็ฉันก็ว้าวตรงที่คนที่คู่กับพี่นัทอะไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
อืม
เขาในซีซั่นแรกเขาตุยไปแล้วแล้วเขาก็กลับมาใหม่ในเวอร์ที่แซ่บกว่าเดิมนั่นแหละนั่นแหละฉัน
น่าดูมาก เอ็น ซี คือโหดจริง
เอาจริงปะฉันขนลุกทุกรอบถ้า เอ็น ซี มา ฉันจะแบบ oh my god แล้วฉันแบบถ้าสมมติมาจริงๆอ่ะฉันต้องปิดตาปิดหน้าอะไรหรือเปล่าแล้วฉันต้องทำหน้ายังไงอ่ะ เพราะว่าฉันอ่ะเคยเห็นในซีซั่นแรกอ่ะฉันก็คิดว่าเขาอ่ะทำเกินและทำถึงไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วฉันก็เอออยากดู
แกไม่เห็นแล้วว่าเขากระชากเสื้อทีเดียวกระหลุดกระจุยกระจายหมดอะ
โอ้ my god
โหดจริงรอเลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็อยากให้ทุกคนติดตามเนาะมันจะมาแล้วอ่ะวันที่สองมกราคมนี้เนาะ
สองพฤษภา
อุ้ยเออสองพฤษภาพูดผิดขอโทษค่ะสองพฤษภาเนาะเนี่ยมันจะมาแล้วอยากให้ทุกคนรับชมได้เพราะว่าวันที่หนึ่งมันอยู่แรงงานวันที่สองทุกคนต้องทำงานแล้วแหละแต่ว่า
ไม่วันที่หนึ่งคือเป็นวันแรงงานแล้วฉะนั้นวันที่สองทุกคนลางานต่อเลย
อ๋อ
เพื่อที่จะรอซีรีส์ที่จะเล่นตอนสี่ทุ่มแต่ทุกคนก็สามารถลางานได้เลยแต่เช้า
<laughs>
ปั่นแท็ก
โอเคปั่นแท็กเพราะว่าอยากให้แท็กติดเทรนใช่ไหมก่อน
ตั้งแต่เช้าเลยตื่นเลย
ฉันคิดว่าไม่ไม่ต้องตั้งแต่เช้าก็ได้มึงถึงจะตอนที่ซีรีส์ on กูว่าเขาก็ติดแท็กแบบติดอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
เออน่าดูเนาะน่าดูอยากดูมาก
ก็มันก็คงมาในวันเอ้ยแต่มันดีนะมันมาในวันศุกร์ตอนเย็นทุกคนเลิกงานได้มาดูเสร็จแล้ววันอาทิตย์วันเสาร์นอนดึกได้
ถูก
ตรงโจทย์คนทำงานอย่างเราเรา
ใช่
นั่นแหละน่าติดตามนั่นแหละเป็นฝากน้องๆด้วยเนาะแล้วก็ฝากซีรีส์ของน้องๆด้วย Pit Babe ซีซั่นสอง
อืม
นั่นแหละนั่นแหละถ้าใครชอบคลิปนี้ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้กับช่องทางเราด้วยสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย